ผัดพริกแกงปลาโอหน่อไม้ส้มใบยี่หร่าค่ะ
Clear River
ผัดพริกแกงปลาโอหน่อไม้ส้มนะคะ
ก็มีนะคะ
ใบยี่หร่า ปลาโอค่ะปลาโอแกะเนื้อนะคะ พริกแกง น้ำตาลชูรส น้ำปลา แล้วก็หน่อไม้ส้มค่ะ ไปเลยค่ะ โอลีนลงไปเลย1ช้อนแกงพริกแกงค่ะลงเลย1ขีดนะคะใส่ลงไป เนื้อปลาโอค่ะแกะแล้ว2ขีดใส่ลงไปเลย ปรุงรสเลยนะคะ น้ำปลาทิพรส2ช้อนแกงค่ะใส่ลงไป ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟน้ำตาล1ช้อนกาแฟนะคะ ใส่เพื่อตัดรส <coughs> ฉุน นะคะต้มค่ะต้มแล้วก็แกะเนื้อค่ะต้มกับน้ำเกลือนะคะแล้วก็แกะเนื้อแล้วถึงจะเอามาส้มหรือหน่อไม้ดองนะคะ
หน่อไม้ส้ม
ต้มแล้วล้างเพื่อให้หายกลิ่นดอง2ขีดค่ะใส่ลงไปเลย ผัดแห้งๆเลยนะคะ ผัดแห้งค่ะ สุกแล้วนะคะใบยี่หร่าลงเลยค่ะ1ขีด ใส่ลงไปเลยอุ้ย ชามลงไปด้วย นี่เผ็ดร้อนแรงเลยทั้งหน่อไม้ทั้งใบยี่หร่า ปลาโอ ดับกลิ่นคาวได้อย่างดีเลยเนี่ย ผัดแห้งๆไม่ต้องใส่น้ำเลยนะ ผักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ผัดพริกแกงปลาโอใบยี่หร่าค่ะ เผ็ดร้อนแรงเพื่อนลองไปผัดกินดูนะคะผัด คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไม่มีมือบ๊ายบาย